สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่ไกลอีกครับสำหรับวันนี้เราจะพาไปพบกับสุนัขสายพันธุ์คันกัลกันครับ คันกัลนั้นเป็นสุนัขขนาดใหญ่ ทรงพลังและก็กระดูกหนา ซึ่งขนาดและก็สัดส่วนได้พัฒนาขึ้นตามธรรมชาติ อาจเป็นผลมาจากการใช้งานอย่างต่อเนื่องในตุรกีครับ ในฐานะผู้พิทักษ์จากนักล่า หัวนั้นมีขนาดใหญ่ และก็กว้างปานกลาง มีหูที่ห้อย คันกัลนั้นมีสัดส่วนที่เหมาะสม ส่วนหางซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะโค้งงอทำให้ดูโดดเด่น คันกัลนั้นมีขนสองชั้นครับ ที่สั้นปานกลางและค่อนข้างหนา คันกัลมี marking สีดำและก็หูสีดำซึ่งตัดกับสีทั้งตัวครับ ซึ่งอาจจะมีตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีเทา คันกัลโดยทั่วไปแล้วเป็นสุนัขอารักขา ได้แก่ แจ้งเตือนภัย ปกป้องอาณาเขต และป้องกันปศุสัตว์และคนในครอบครัวครับ คันกัลมีความแข็งแกร่ง ความเร็ว และก็ความกล้าหาญ และยังคอยคุ้มกันแกะในตุรกีและก็หลายประเทศใกล้เคียงอีกด้วยครับ คันกัลมีความรอบคอบตามสัญชาตญาณ แต่โดยทั่วไปแล้วจะไม่ทำร้ายผู้คนครับ พวกเขาไม่ค่อยไว้ใจคนแปลกหน้า แต่ก็ภักดีและก็รักครอบครัว ส่วนสูงนั้นเพศผู้จะสูงประมาณ 30-32 นิ้วครับ ส่วนเพศเมีย 28-30 นิ้ว น้ำหนักนั้นเพศผู้จะหนักประมาณ 110-145 ปอนด์ ส่วนเพศเมียจะหนักประมาณ 90-120 ปอนด์ครับ อายุโดยเฉลี่ยของเขานั้นอยู่ที่ประมาณ 12-15 ปี สามารถมีลูกได้มากถึง 10 ตัว คันกัลไม่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์หรือในพื้นที่แคบๆครับ เพราะเป็นสุนัขที่ค่อนข้างขนาดใหญ่ จึงเหมาะกับเจ้าของที่มีพื้นที่ในการเลี้ยงดู สุนัขคันกัลที่เข้าสังคมได้ดีมักจะไม่ก้าวร้าวต่อผู้คนครับ และโดยอย่างยิ่งเป็นสุนัขที่รักเด็ก แต่ถ้าสายพันธุ์นี้ไม่ได้รับการฝึกที่ดีตั้งแต่ยังเล็ก มันอาจจะก้าวร้าวต่อมนุษย์ที่บุกรุกเข้ามาได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาตอนกลางคืน สายพันธุ์นี้ต้องการการออกกำลังกายที่เพียงพอ คุณควรพาเขานั้นไปวิ่งในทุกวัน เพราะเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง ควรใส่สายจูงทุกครั้งที่พาออกนอกบ้านนะครับ เพราะถ้าคุณนั้นควบคุมสุนัขพันธุ์นี้ไม่ดี สายพันธุ์นี้อาจจะทำร้ายคนอื่นได้ เพราะเป็นสายพันธุ์ที่มีความดุและก็โดนแบนในหลายประเทศเลยครับ ต้องมีความเป็นจ่าฝูงในการสั่งสอนพวกเขา เพื่อให้อยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสายพันธุ์คันกัล มีเพื่อนๆเคยขอมาแล้ว แต่แอดมินก็ไม่ได้ทำนานแล้วครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าสายพันธุ์นี้มันโคตรเท่ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม